สวัสดีค่ะ พี่ปาสุปลาทัมมานะคะ อันนี้เป็นข้อมือเด็กเนาะ อันนี้เป็นข้อมือเด็กนะคะ พี่ปาชั่งแล้ว 6.8 กรัมเนาะ ชิ้นละ 6.8 กรัม อันนี้ 550 บาทเงินแท้นะคะ เงินแท้พี่ปาไม่ได้ชุบเพิ่มนะ แต่เป็นเงินแท้นะคะ เป็นข้อมือเด็ก ที่น่ารักดีตุ้งติ้งตุ้งติ้งอะค่ะ ข้างละ 550 บาทเนาะ 6.8 กรัมค่ะ เป็นงานเงินแท้ เดี๋ยวพี่ปากำลังดูว่า อันนี้เป็นงานเงินแท้นะคะ 550 บาทนะคะ ฟรีส่งนะคะ อันนี้ 550 บาท เป็นข้อมือเด็กอะค่ะ น่ารักดี แต่ถ้าผู้ใหญ่จะใส่เนี่ย ต้องหาห่วงต่อนะคะ ต่อไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่ได้ ทีนี้ พี่ปามีแหวน พี่ปาไม่แน่ใจว่าเป็น เหมือนหยกอะเนาะ เหมือนหยกอะเนาะ เหมือนหยกนะ แล้วก็ มี เหมือนจะขึ้นสตาร์ค่ะ เหมือนจะขึ้นสตาร์ ก็จะมีเฉกอยู่ แต่สวยนะ งานสวย งานสวยนะคะ งานสวย ไม่ชุบนะคะ ไม่ชุบ วงนี้จะอยู่ที่ 1,250 ไซส์ 57 นะคะ อันนี้มาเหมือนหยกอะค่ะ เหมือนหยก น้ำแบบ น้ำประมาณนี้นะ น้ำเหมือนหยกเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบใส่สวยอะค่ะ สวยมากนี่ เห็นนะ นี่ประมาณนี้นะ โป่งคามก็ไม่ใช่นะ เพราะมีสตาร์นะคะ คล้ายๆพวกหยกพวกทับทิมอะไรพวกเนี้ยเนาะ เพราะมีสตาร์นะคะ สวยงานสวยนะคะ 1,250 งานไม่ชุบนะคะ ไซส์เท่าไหร่ ไซส์เท่าไหร่ ไซส์ 57 นะคะ ไซส์ 57 57 นะคะ 57 งานไม่ชุบนะคะ แล้วก็ มีกำไลอาเกตแต่ว่าขั้นเงินเนาะ กำไลอาเกตขั้นเงินนะ เนี่ยอาเกต อาเกตนะคะอันนี้ อันนี้เป็นอาเกตนะคะ อันนี้เป็นอาเกตนะคะ กำไลอาเกตขั้นเงิน พี่ปากลัวอะไรรู้ไหม แต่นี่น่าจะอาเกตเพราะว่างานเขาทำหยกแต่ว่าพี่ปาเจออาเกตมาวงหนึ่งแต่พี่ปาก็ชอบนะ เขาก็จะมีลายนี่ลายอาเกตจะประมาณนี้นี่นะคะ นี่เป็นอาเกตนะคะอันนี้อยู่ที่850นะคะ อันนี้เป็นเงินแท้นะคะอันนี้เป็นอาเกตนะคะ เงินแท้ เส้นผ่าศูนย์กลางเนาะ850ฟรีส่งนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 5.7 นะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 5.7 นะคะอันนี้เราเปิดล็อกตรงนี้นะคะนี่เป็นงานเงินแท้นะคะ พี่ปายชอบแบบ เป็นงานเงินแท้ เป็นงานเงินแท้นะคะ850 บาทแล้วก็ อันนี้แหวนไม่ชุบนะคะแหวนไม่ชุบนะคะสวยค่ะนี่สีสวยสีแบบ สีสวยอันนี้ให้650นะคะ55 55นะ650 บาท แล้วก็มีหยก อันนี้หยกนะคะ หยก อันนี้ก็650 บาทนะคะไซส์56นะคะ650 56มีขนหางช้างนะคะ มีลูกค้าทักมาแล้ว Black Star นี้พี่ปาเก็บไว้ให้ลูกค้า แล้วก็ มีงานสร้อยนะ สร้อยเงินแท้พลอยแท้นะ สร้อยเงินแท้พลอยแท้นะ ประมาณนี้นะ เป็นพลอยแท้นะดูพลอยเม็ดกลางสวยมากเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนะ เม็ดกลางสวยมาก นี่นะคะ พลอยเม็ดกลางนะคะสวยเป็นพลอยแท้พวกนี้ทัวมาลีนนะคะ <coughs> เป็นทัวมาลีนนะคะให้950นะคะอันนี้งานไม่ชุบนะคะงานไม่ชุบ950 บาทฟรีส่งนะคะงานไม่ชุบนะคะลูกค้า งานไม่ชุบ แล้วก็มีสร้อยข้อมือ งานไม่ชุบนะคะ งานไม่ชุบอันนี้สร้อยข้อมือนะสร้อยข้อมือสร้อยข้อมือนะ สร้อยข้อมือทับทิมนะ เนี่ย450นะคะ มี2เส้น เส้นละ450อันนี้ข้อมือทับทิมแท้นะคะอันนี้ฟรีส่งนะคะ สร้อยข้อมือทับทิมแท้อันนี้ฟรีส่งนะคะ พี่ปามีคลิปนี้ <coughs> ที่5 นาทีที่อยากจะขายของนะ ก็เป็นงานเงินแท้แล้ว และอย่างเงี้ยลูกค้า อันนี้20 นิ้วนะคะ20 นิ้วรุ่นนี้ เป็นคออิตาลีนะคะ450 บาทนะคะสร้อยคออิตาลีนะคะ20 นิ้วนะคะ อันนี้ให้450 บาทฟรีส่งนะคะใครอยากได้สร้อยคอ แต่ถ้าลูกค้าซื้อพร้อมจี้ พร้อมจอมจี้3ไมล์อ่ะ เห็น3ไมล์ไหม อ๋อ3ไมล์แต่ว่าเป็นสั้นอันนี้พี่ปาขายอันนี้20 นิ้วนะคะ สร้อยคออิตาลี20 นิ้ว450 บาทนะคะเนี่ยนี่450 บาท